สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้รายการข่าวเดือดของเราจะพาไปดูศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ สัปดาห์ที่ 5 ฤดูกาล 2025/2026 ลงสนามครบทุกคู่แล้วในวันที่ 20 ถึง 21 กันยายน 2568 ผลการแข่งขันออกมาหลากหลายรสชาติ มีทั้งดราม่า แรงกดดัน และการขับเคี่ยวในตารางคะแนนที่เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ มาดูกันว่าทีมรักของคุณยังคงอยู่ต่อหรือร่วงชั้นไปแล้ว ต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 2-1 เชลซี เกมใหญ่ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเปิดหัวสุดมัน แมนยูที่ฟอร์มก่อนหน้านี้แกว่งไม่หยุดกลับมาสร้างความมั่นใจได้สำเร็จ ด้วยการคว่ำเชลซี 2-1 ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ใบแดงเร็วของโรเบิร์ตซานเชส ผู้รักษาประตูเชลซี ที่ออกมาตัดเกมแรงใส่บรูโน่เฟอร์นันเดสตั้งแต่นาทีที่ 5 ทำให้ทีมเยือนเล่นยากทันที แมนยูฉวยโอกาสบุกใส่ตลอด เกมรุกที่ก่อนหน้านี้ขาดความมั่นใจกลับมามีชีวิต โดยอเลฮานโดร กานาโช และมาคัส แรดฟอร์ดป่วนแนวรับสิงห์บลูอย่างต่อเนื่อง แม้เชลซีจะพยายามใช้จังหวะสวนกลับจากโคล ปาลเมอร์ และนิโคลัส แจ็กสัน แต่ความเป็นรองตัวผู้เล่นทำให้เกมไม่สมดุล ประตูชัยท้ายเกมมาจากลูกโขกของรัสมุส ฮอยลุนส่งแมนยูคว้า 3 แต้มสำคัญ ถือเป็นการปลดล็อกซีซั่นนี้ และอาจเป็นจุดเปลี่ยนความมั่นใจครั้งใหญ่ของเอริก เทนฮาก วูฟแฮมตัน 1-3 ลีดยูไนเต็ด ลีดยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าพวกเขาไม่ได้มาเป็นไม้ประดับ เกมนี้โชว์เกมรุกดุดัน เอ็มบาเอ และโจเซฟ เกลฮาร์ดทำผลงานเด่น ขณะที่วูฟส์ยังเจอปัญหาเดิมๆ คือแนวรุกทื่อ และเกมรับเสียสมาธิในจังหวะสำคัญทำให้ทีมของแกรี่โอนิลต้องกลับไปแก้ปัญหาอย่างหนัก ลิเวอร์พูล 2-1 เอเวอร์ตัน เมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ที่แอนฟิลด์เข้มข้นตามคาด ลิเวอร์พูลภายใต้การนำของอาร์เน่สล็อตยังคงความดุดัน เกมนี้ไรอันกราเฟนเบิร์ตระเบิดฟอร์มสุดยอด ยิงหนึ่งจ่ายหนึ่งกลายเป็นหัวใจแดนกลางที่คุมเกมอยู่หมัด เอเวอร์ตันสู้เต็มที่ และได้ประตูปลุกความหวังจากดอมินิกคาเวิร์ตเลวิน แต่ท้ายที่สุดหงส์แดงยังแกร่งเกินไป เก็บ 3 แต้มเต็ม รักษาสถิติชนะรวด 5 นัดแรก ขึ้นนำจ่าฝูงแบบสง่างาม ไบรตัน 2-2 ท็อตแนมฮอสเปอร์ เกมที่อเม็กซ์สเตเดียมเป็นการแลกหมัดกันแบบมันหยด ไบรตันยังคงสไตล์บอลรุกที่ดุดัน กดดันสเปอร์สตลอด แม้สเปอร์สจะยังดูแข็งแกร่ง แต่ปัญหาคือเกมรับยังมีช่องให้คู่แข่งเจาะได้ง่าย ส่วนไบรตันก็แสดงให้เห็นว่าถึงจะเสียผู้เล่นตัวหลักไปหลายคน แต่ระบบของทีมยังคงต่อยอดได้ดี เบอร์ลี่ 1-1 นอตติงแฮมฟอเรสต์เกมนี้สะท้อนคุณภาพของสองทีมที่ยังไม่ลงตัวทั้งคู่ เบอร์ลี่ครองบอลได้มาก แต่ไม่สามารถเจาะแนวรับฟอเรสต์ได้ ขณะที่ทีมเยือนใช้เกมสวนกลับเล่นงาน และแบ่งแต้มไปได้ในที่สุด เวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-2 คริสตัลพาเลส พาเลสภายใต้การนำของโอลิเวอร์กลาสเนอร์กำลังเป็นทีมที่เล่นง่ายแต่ได้ผลลัพธ์จริง เกมนี้ลูกทีมใช้การต่อบอลที่แม่นยำ และจังหวะสวนกลับที่คมกว่าเวสต์แฮมคว้าชัยได้สำเร็จ ส่งผลให้พาเลสทะยานติดท็อป 5 ฟูลแลม 3-1 เบรนท์ฟอร์ด ฟูลแลมโชว์ฟอร์มโหดในลอนดอนดาร์บี้ อันเดรส เปเรราและราฮูคิเมเนส สร้างความแตกต่าง เกมนี้ทำให้ฟูลแลมมีแต้มเพิ่มเป็น 8 คะแนน อยู่ในโซนบนของตาราง ถือเป็นสัญญาณดีในการลุ้นพื้นที่ยุโรป บอร์นมัธ 0-0 นิวคาสเซิลยูไนเต็ด แม้จะจบแบบไร้สกอร์ แต่เป็นเกมที่เต็มไปด้วยจังหวะวัดคมของสองฝั่ง บอร์นมัธยังคงทำเซอร์ไพรส์ฟอร์มสวยต่อเนื่อง รั้งอันดับ 4 ของตาราง ขณะที่นิวคาสเซิลยังไม่สามารถปลดล็อกแนวรุกได้ ซันเดอร์แลนด์ 1-1 แอสตันวิลล่า ทีมแมวดำที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาพิสูจน์แล้วว่าพวกเขาไม่กลัวใคร เปิดบ้านยันเสมอวิลล่าได้อย่างยอดเยี่ยม เกมนี้แฟนบอลที่สเตเดียมออฟไลท์ส่งเสียงเชียร์ดังสนั่นทำให้ซันเดอร์แลนด์มีแต้มต่อเนื่อง สร้างโมเมนตัมหนีโซนตกชั้นได้ดี อาร์เซนอล 1-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ เกมบิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์ ปืนใหญ่เปิดรังเจอแชมป์เก่า เกมนี้เน้นรัดกุม ไม่เปิดหน้าสู้มากเกินไป แม้จะมีเออร์ลิงฮาแลนด์ต่อเจาะไม่เข้า เกมรับของอาร์เซนอลที่นำโดยวิลเลียมซาลิบา และกาเบรียล มาเกาเยเรส แข็งแกร่งสุดๆ ทานเสมอครั้งนี้ทำให้อาร์เซนอลยังก่อกลุ่มหัวตาราง ส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เสียแต้มสำคัญ และยังต้องเร่งฟอร์ม หากไม่อยากปล่อยให้ลิเวอร์พูลฉีกหนี
บทวิพากษ์วิจารณ์ทีมตัวทีมพรีเมียร์ลีกในวันที่ 20-21 กันยายน 2568 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชัยชนะเหนือเชลซี 2-1 คือการปลดล็อกครั้งใหญ่ของทีม เกมนี้แม้ได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นเร็ว แต่สิ่งสำคัญคือการเห็นเกมรุกกลับมามีชีวิต ราสมุส ฮอยลุนทำหน้าที่กองหน้าได้ดี การนาโช แรชฟอร์ดสร้างความหลากหลาย ถ้าเทนฮากต่อยอดได้จริง หากพัฒนาความนิ่งของแนวรับได้ มีโอกาสลุ้นพื้นที่ท็อป 4 จุดแข็ง เกมรุกกลับมาคม มีความหลากหลายในการเข้าทำกองกลางเริ่มคุมเกมได้ จุดอ่อน แนวรับยังมีรอยรั่ว เวลาถูกสวนกลับ การเซตเกมจากหลังยังไม่เนียน เชลซี การเสียผู้รักษาประตูตั้งแต่นาทีที่ 5 พังทั้งเกม เพราะต้องเล่น 10 คนยาว ทำให้ระบบที่โปเชตติโนพยายามวางไว้ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่ ปัญหาสำคัญคือการขาดผู้นำในสนาม และการตัดสินใจที่ยังไม่เด็ดขาด เกมนี้ชี้ให้เห็นว่าเชลซีต้องหาความนิ่งมากกว่าความหวือหวา จุดแข็ง ปีกเล่นเร็วและสร้างโอกาสได้มาก แดนกลางแข็งแรง จุดอ่อน จบสกอร์ไม่คม กองหน้าขาดความมั่นใจ ต้องหาความลงตัวในการเข้าทำ ไม่งั้นเสี่ยงหลุดจากกลุ่มลุ้น วูฟแฮมตัน ปัญหาเดิมยังอยู่ครบ เกมรุกไม่คม เกมรับเสียสมาธิ ขาดแรงจูงใจในจังหวะสำคัญ แม้จะครองบอลได้ แต่ขาดการเข้าทำที่เด็ดขาด ถ้าไม่เร่งเสริมมิติในแดนหน้า วูฟส์มีสิทธิ์ไปจบโซนล่างของตาราง จุดแข็ง บอลเพรสซิ่งสูง ปีกทำเกมดี จุดอ่อน กองหลังพลาดง่าย จบสกอร์ไม่เฉียบ ถ้าไม่แก้แนวรับมีโอกาสหนีตกชั้นยาก ลีดยูไนเต็ด การบุกไปชนะวูฟ3-1 ทำให้เห็นว่าลีดส์แม้เป็นน้องใหม่แต่เล่นอย่างมั่นใจ เกมรุกพลังหนุ่มจัดจ้าน มีความเร็วและการเพรสซิ่งที่ดุดัน จุดแข็งของทีมคือ ความกล้าเล่น ซึ่งถ้ารักษาได้ตลอดซีซั่น พวกเขาอาจจะกลายเป็นทีมเซอร์ไพรส์ที่ไม่ตกชั้นง่ายๆ จุดแข็ง เกมรุกดุดัน กองหน้าใช้โอกาสไม่เปลือง แผนบุกมีพลัง จุดอ่อน เกมรับยังมีช่องโหว่โดยเฉพาะลูกกลางอากาศ หากรักษาฟอร์มเกมรุกได้จะมีลุ้นพื้นที่กลางตารางขึ้นไป ลิเวอร์พูลชนะเอเวอร์ตัน2-1 และยังเก็บชัยชนะ 5 นัดรวด สล็อตวางทีมให้สมดุล กราเวนเบิร์กคุมแดนกลางแน่น เกมรับยังมีรอยโหว่บ้าง แต่เกมรุกหลากหลาย และกดดันคู่แข่งได้ตลอด 90 นาที ลิเวอร์พูลตอนนี้คือทีมที่เสถียรที่สุดในลีก และส่งสัญญาณชัดเจนว่าจะลุ้นแชมป์แบบจริงจัง จุดแข็ง เกมรุกหลายมิติ ตัวรุกเข้าขากันดี กดดันคู่แข่งได้ตลอด 90 นาที จุดอ่อน เกมรับยังหลุดบ่อย กองกลางบางจังหวะเสียบอลง่าย แต่ก็ยังเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ได้แบบเต็มตัว เอเวอร์ตัน แม้สู้เต็มที่แต่คุณภาพโดยรวมยังไม่ดีพอ การพึ่งพาคาเวิร์ดเลวินเพียงคนเดียวเป็นปัญหาใหญ่ เกมรับยังเปิดโอกาสให้โดนเจาะง่าย การแพ้ลิเวอร์พูลไม่ใช่เรื่องเสียหาย แต่ภาพรวมคือทีมยังขาดความสมดุลและอาจต้องดิ้นรนโซนล่างต่อไป จุดแข็ง สวนกลับเร็ว กองกลางพลังงานสูง จุดอ่อน แนวรับเปราะ ผู้เล่นคุณภาพไม่พอ หากไม่เสริมทีมอาจอยู่โซนท้ายตารางต่อเนื่อง ไบรตัน ผลเสมอสเปอร์ 2-2 คือผลงานที่สะท้อนตัวตน พวกเขากล้าเล่น เกมรุกสร้างโอกาสได้เสมอ แต่เกมรับยังหลวม การเสียประตูง่ายๆ เป็นปัญหาหลัก หากไม่แก้ไขไบรตันอาจหลุดจากกลุ่มบนและกลายเป็นทีมกลางตาราง จุดแข็ง ต่อบอลลื่นไหล เกมรุกสร้างสรรค์สูง จุดอ่อน เกมรับรั่วเสียประตูง่ายจากความผิดพลาดส่วนบุคคล หากเสริมแนวรับมีโอกาสจบท็อป 6 ท็อตแนมฮอตสเปอร์ สเปอร์ยังรักษามาตรฐานเกมรุกไว้ได้ แต่เกมรับยังไม่แน่นพอสำหรับทีมที่อยากลุ้นแชมป์ การเสียประตูบ่อยทำให้แต้มหล่นไปเรื่อยๆ ต้องเร่งเสริมความมั่นใจและวินัยในเกมรับ จุดแข็ง เกมรุกยังคม ปีกสร้างอันตรายได้ตลอด จุดอ่อน กองหลังยังไม่นิ่ง เกมนอกบ้านไม่แข็งแรง ยังคงอยู่ในโซนลุ้น แต่ต้องแก้ปัญหาความแน่นอนในเกมรับ เบิร์นลี่ ยังเป็นทีมที่พยายามครองบอลและเล่นสวยงาม แต่ขาดความเด็ดขาดในพื้นที่สุดท้าย เกมรับก็ยังเปราะบาง ผลเสมอฟอเรสต์ 1-1 แสดงให้เห็นว่าพวกเขายังต้องเรียนรู้ความโหดของพรีเมียร์ลีกถ้าไม่หาวิธีปิดบัญชีคู่แข่งได้มากกว่านี้ โอกาสรอดตกชั้นจะยิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ จุดแข็งเล่นบอลดุดัน เกมในบ้านแข็ง จุดอ่อนขาดความหลากหลายในการเข้าทำต้องพึ่งพาเกมในบ้านเพื่ออยู่รอด Nottingham Forest ทีมนี้ยังใช้เกมสวนกลับเป็นอาวุธหลัก ผลงานยังไม่นิ่ง ขาดความต่อเนื่อง แม้ได้แต้มจากเบอร์ลี่ ก็แสดงให้เห็นว่าเกมรุกยังขาดความหลากหลาย ถ้าไม่เพิ่มมิติในเกมรุก ฟอเรสต์อาจติดหล่มโซนล่าง จุดแข็งมีความเร็วในแดนหน้า เล่นโต้กลับดี จุดอ่อน เกมรับหลวม เสียสมาธิง่าย
เวสต์แฮมยูไนเต็ด เกมแพ้พาเลส 1-2 แสดงให้เห็นว่าทีมยังไม่สามารถควบคุมเกมได้เหมือนช่วงฟอร์มพีค จุดอ่อนคือเกมรับที่เสียประตูง่ายในจังหวะโดนสวนกลับ หากไม่แก้ไข เดวิดมอยส์อาจต้องเจอแรงกดดันจากแฟนบอลอีกครั้ง จุดแข็งเกมรุกใช้ลูกกลางอากาศได้ดี จุดอ่อนกองหลังช้า ต้านสปีดเกมรุกไม่ได้ ยังต้องเสริมความฟิต ไม่งั้นมีปัญหาเกมบุกเร็ว คริสตัลพาเลส พาเลสคือทีมที่เล่นเรียบง่ายแต่ได้ผล เกมรับเหนียวแน่น และใช้โอกาสไม่เปลือง กลาสเนอร์ทำให้ทีมมีระเบียบ และจังหวะโต้กลับคมกริบ ตอนนี้พาเลสอยู่ท็อป 5 เป็นทีมที่น่าจับตาอย่างมาก จุดแข็ง เกมสวนกลับเฉียบคม ตัวรุกใช้โอกาสคุ้มค่า จุดอ่อน เกมครองบอลยังไม่ดี มีลุ้นกลางตารางสูง ถ้าแนวรุกยังยิงได้ต่อเนื่อง
ฟูแล่ม การชนะเบรนท์ฟอร์ด 3-1 คือการยืนยันว่าฟูแล่มกำลังอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง เกมรุกมีตัวสร้างสรรค์เกม แอนเดรียส เปเรรา เกมรับก็เริ่มนิ่งขึ้น หากรักษาฟอร์มนี้ไว้ได้ ฟูแล่มมีโอกาสไปลุ้นพื้นที่ยุโรป จุดแข็ง เกมรุกเฉียบใช้โอกาสยิงได้ดี จุดอ่อนเกมรับยังไม่นิ่งพอ แต่มีสิทธิ์ขึ้นไปครึ่งบนของตาราง เบรนท์ฟอร์ดยังขาดความคมในแดนหน้า การเสียอีวานโทนี่ไปทำให้ทีมขาดตัวปิดสกอร์โดยแท้จริง เกมรับก็ยังมีปัญหา ผลงานแกว่งไปมา และมีโอกาสที่จะหล่นไปอยู่กลางถึงล่างของตาราง จุดแข็ง เล่นเร็ว ตัวรุกมีความขยัน จุดอ่อนเกมรับเสียประตูง่าย แผนการเล่นถูกอ่านขาด หากไม่แก้เกมรับเสี่ยงอยู่โซนล่าง บอร์นมัธเสมอนิวคาสเซิล0-0 แต่ภาพรวมยังยอดเยี่ยม บอร์นมัธเป็นทีมที่เล่นเป็นระบบ และมีพลังหนุ่มอย่างแองชอนเซเมยอนที่สร้างความแตกต่าง ตอนนี้อยู่ถึงอันดับที่ 4 ซึ่งถือว่าเกินความคาดหมายมาก จุดแข็งเกมรับแน่น ผู้รักษาประตูเซฟสำคัญได้ จุดอ่อนเกมรุกขาดความเฉียบคม จะหนีตกชั้นได้หากเกมรับยังเหนียวแน่น นิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังไม่สามารถกลับไปสู่ฟอร์มพีคเหมือนซีซั่นก่อนๆ เกมรุกทื่อยิงไม่ค่อยได้ แม้เกมรับยังพอไว้ใจได้ แต่การเสมอบอร์นมัธแบบไร้สกอร์ สะท้อนว่าพวกเขายังไม่เจอสูตรที่ลงตัว หากไม่เร่งฟอร์มการลุ้นท็อป 4 จะยากขึ้น จุดแข็ง ครองบอลเหนือกว่า เกมบุกต่อเนื่อง กองหน้าคม ตัวสำรองคุณภาพสูง จุดอ่อน แดนกลางบางจังหวะเสียบอลง่าย การหมุนเวียนนักเตะยังขาดความสด ซันเดอร์แลนด์ การเสมอแอสตันวิลล่า1-1 คืออีกหนึ่งผลงานที่ทำให้แฟนๆ ภูมิใจ ทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นมาไม่กลัวคู่แข่งระดับยุโรป เกมนี้แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีวินัย เกมรับสู้ได้ และบรรยากาศในรังเหย้าเป็นอาวุธลับใหญ่ หากรักษามาตรฐานนี้ไว้ได้ อาจหนีตกชั้นสบายกว่าที่คิด จุดแข็ง เล่นในบ้านดุดัน กองกลางวิ่งไม่หมด จุดอ่อนคุณภาพผู้เล่นยังเป็นรองทีมใหญ่ ต้องเน้นเกมในบ้านเพื่อเอาตัวรอด แอสตันวิลล่า เกมรุกยังมีคุณภาพ แต่เกมเยือนยังไม่นิ่ง การเสมอซันเดอร์แลนด์เป็นการสะดุดที่ไม่น่าพลาด หากอยากลุ้นพื้นที่ยุโรป ทีมของอูไนเอเมรี่ต้องเพิ่มความเฉียบคม และความนิ่งเวลาเจอคู่แข่งที่เน้นรับลึก จุดแข็งเล่นในบ้านดุดัน กองกลางวิ่งไม่หมด จุดอ่อนคุณภาพผู้เล่นยังเป็นรองทีมใหญ่ ต้องเน้นเกมในบ้านเพื่อเอาตัวรอด อาร์เซนอล การเสมอแมนซิตี้1-1 คือผลงานที่สะท้อนวุฒิภาวะของทีม มิเกล อาร์เตต้าเลือกเล่นรัดกุม ไม่บุมบาม และเกมรับแกร่งมาก การมีแต้มจากคู่แข่งโดยตรงถือว่าดี แม้เกมรุกยังไม่หวือหวา แต่ความสมดุลคือสิ่งที่ปืนใหญ่ได้เปรียบ จุดแข็ง ครองบอลดี เกมลุกไหลลื่น แดนกลางมีประสิทธิภาพ จุดอ่อน กองหลังบางจังหวะเสียสมาธิ แมนเชสเตอร์ซิตี้นี่คือเกมที่สะท้อนปัญหาใหญ่ของซิตี้แม้จะมีเออร์ลิงฮาแลนด์แต่หากคู่แข่งประกบตาย เกมรุกก็ขาดความหลากหลาย เกมรับยังโอเค แต่ความสร้างสรรค์แดนกลางยังไม่ลงตัวเหมือนยุคเดอบรอยพีค การเสมออาร์เซนอลทำให้แต้มตามลิเวอร์พูล เรือใบต้องเร่งหาจังหวะใหม่ ไม่อย่างนั้นแชมป์จะลำบาก จุดแข็งเกมบุกต่อเนื่อง กองหน้าคม ตัวสำรองคุณภาพสูง จุดอ่อน แดนกลางบางจังหวะเสียบอลง่าย การหมุนเวียนนักเตะยังขาดความสด ตารางคะแนนฟุตบอลพรีเมียร์ลีก ในสัปดาห์ที่ผ่านมา ลิเวอร์พูลนำโด่งชนะรวด 5 นัดมี 15 คะแนนเต็ม อาร์เซนอล สเปอร์ และบอร์นมัธไล่ตามมาอย่างใกล้ชิด แมนยูไนเต็ดขยับขึ้นกลางตารางหลังชัยชนะสำคัญ เชลซีและแมนซิตี้เริ่มสะดุดต้องเร่งแก้ปัญหา ส่วนฟูแล่ม คริสตัลพาเลส และซันเดอร์แลนด์เป็นม้ามืดที่น่าจับตา ดาวซัลโวผู้เล่นเด่น เออร์ลิงฮาแลนด์ยังยิงไปแล้ว 6 ประตู กราฟเวนเบิร์ชกำลังถูกยกย่องว่าเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางที่ครบเครื่องที่สุดในลีก ไอทวนเซเมยอนทำผลงานเกินคาด ยิงไปแล้ว 3 ประตู และเป็นหัวใจเกมรุกของทีม สุดสัปดาห์นี้พรีเมียร์ลีกยังคงเต็มไปด้วยสีสันและดราม่า ทุกทีมต่างโชว์เอกลักษณ์เฉพาะตัวออกมาให้เห็นอย่างชัดเจน แมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นถึงพลังการลุ้นแชมป์ที่ยังเข้มข้น อาร์เซนอลและแมนซิตี้ยืนยันว่าเป็นคู่แข่งที่ไม่มีใครยอมใคร ทีมโซนกลางตารางอย่างไบรตัน สเปอร์วิลล่าและนิวคาสเซิลยังรักษามาตรฐานไว้ได้ดี ขณะที่ทีมอย่างเอเวอร์ตัน วูฟส์ ฟอเรสต์ และเบรนท์ฟอร์ดยังต้องเร่งหาความคงเส้นคงวา หากไม่อยากหลุดไปเสี่ยงหนีตกชั้น พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ไม่ได้มีแต่การลุ้นแชมป์แต่ยังเป็นเรื่องของการลุ้นอยู่รอด และการสร้างทีมระยะยาว ทุกคะแนนสำคัญ และทุกความผิดพลาดอาจเป็นตัวชี้ชะตาในบั้นปลายฤดูกาล นี่คือเสน่ห์ของพรีเมียร์ลีก ลีกที่เต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดที่สุดในโลก ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมใหญ่หรือทีมเล็ก ทุกนัดคือเกมที่ไม่อาจคาดเดาได้ และเรายังมีอีกหลายเดือนข้างหน้าให้ติดตามกันแบบห้ามกระพริบตา